สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่พามาหาอยู่หากินตามประสาวิถีชีวิตอีสานครับผม
เฮ้ยมาเสียงอีสานวะเจีย
โอ้ยไฟสปอตไลท์ส่งขึ้นถึงเทิงว่ามันเสียงอีสานพี่น้องเอ
เบียร์กัน้เนี่ย
ย คักตาไหน
กิน โอ้ยเนาะ
มื้อนี้อ้ายไส้พามาแอ่วกีซอน
เออ
มันสิเป็นจังไดกีซอนนี่เป็นอาหารเกาหลีนะครับจีซอน
มันมันเสียงอีสาน
เบิ่งมันสิเป็นจังไดมื้อนี้ลองเบิ่งโอ้ยไฟเป็นเล้าขึ้นไป
อืม
ไฟหลอกกระเทยบอกเขาว่าอ๋อ
มันเอียงยังไง
มื้อนี้ละ สิคักบ่มื้อนี้
เขาของในแบบที่ว่าโน้บาดเนาะ
เดี๋ยวเด้อ
เมื่อวานนี่ก็เด็กกับผู้นั้นโทรมาเด็กกับผู้นี้โทรมา
เอากีซอนมื้อนี้โอ้คักตาไหน เสียงอีสานเปิดการแสดงกลางทุ่งนาได้มื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ปังขนาดนี้
โอ้ คักตาไหนพุ่นน่ะ โอ้ย มีเครื่องดื่มพร้อมแซ่บ
เครื่องเดียวมาโชว์ติหัวมาพี่
โอ้เข้าท่า อืม คักตาไหน
เราเครื่องเดียวมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าเด้อ
เออมากับพ่อใหญ่อุบลคนโก้มื้อนี้ครับโอ้ย สุริโยบ้านทงหนุ่มอุบลคนโก้สุริโยบ้านทงมื้อนี้ครับ
บ้านช่วงบ้านป่า
นี่แหละครับการหาอยู่หากินตามประสา ชีวิตอีสานบ้านเฮาครับผมครับ
อุบลกินโยบ้านนา ติดตามนี่ยายดูหน้า
อืมดับกระบาดนี่แหละครับผม
เนี่ยครับเนาะ
อืม <laughs> แต่เก่าสมัยเป็นเด็กน้อยมิแต่ไปหายำกีซอนเนาะ
ฟังมาเสียฟังไหม ฟังแล้วกิน
ซึ่งเมื่อเนี่ยเปิดเพลงมันฟังเลยพี่น้องมันโอ้ยคักแต่ไหน
คักเป็นคัก
บ่ดับบัดมันจะดับบัดได้ คน
เออ
อ้าวติดตามพี่น้องสิเป็นหมู่สิเป็นจ่ามื้อนี่
คักเป็นคัก
อ่ะครับผมครับ
ไปขึ้นเป็น
โอ้ยได้แล้วพี่น้อง
จุดซ่อนเล่นจุดซ่อนเล่น
เนี่ย
นักโตล่ะ
โอ้ย ได้สามสองเหมียงครับผม
เอาละเอาละโตเขียแล้วเนี่ยมาเลยพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ดิมา
พูดปั๊บเลย
แต่ว่า อุ้ยมาแล้วมาแล้วเออมาแล้ว มาเขาท่าเขาท่าไอ้
ไอ้ขอท่าว่ะ
นาน
เดี๋ยวจัดไป
ได้สองเหรอเด้
โต
เดี๋ยวกลับมาอีกมันอย่างยินแล้ว
รับทราบแล้ว
อืม มาเขาท่าเว้ย นี่ละ
พูดพูดทั้งพูดพูด
อืม เดี๋ยว เป็นแนว
มาเลยพูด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 มาพูด
เป็นแนวทางที่ดีครับผมโอ
เสียเสีย้โอ้ยมัน
เดี๋ยวเป็นทางที่ดีแล้ว
เห็นไหมกูมันสีดิ่งไว้เลยเห็นไหมเลย
มันมันมาน้ำไฟนี่เห็นบ่มาอีกเลย
กูมันสีดิ่งไว้เลยคิดมัน
เออ มันเขามัน
ปัดบางอันมามามาบ่ได้เสียไปตกอยู่หุ่นใต้ๆกันนะพี่
วานไฟเสียงอีสานพี่น้องเอ้ยขักแต่ใด เมื่อเสียงอีสานเปิดทำการแสดงกลางทุ่งนาครับผมฝุ่นมากำลังมาทางฝุ่น
เออ อืม เออ
เอ้ยเป็นเราเป็นเราขึ้นไป
อืม
คักแต่ไหนวะ
มื้ออื่นเอามาอีกสามหลอด
แม่นบ่
อืม เพราะว่าสั่งแบตเตอรี่เนี่ยแบตก้อนเขามีนะ
อืม
มันมีแบตก้อนอยู่มื้อสั่งมาส่งเป็นลูกค้าหกก้อน ไปไป
เออแน่อยู่เด้
อืม
คุณน่ะ
มันก็เริ่มเรื่อยๆแล้ว
เออได้อยู่เด้
อืม